มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่2นกโฮกวู้นี้เนี่ยเรามีแผนที่จะสู้กับบอส King Slime นะเพราะว่าเราสามารถ craft ที่อัญเชิญมันได้แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องใช้มงกุฎอ่ะเนี่ย เราก็สามารถ craft ได้อุ้ยแล้วทองเรามีเยอะมากเลยนะ ถ้าทองเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมขอทำชุดเกราะหน่อยได้ไหม เอาอะไรดี20 25ป้องกัน4ป้องกัน4เหมือนกันงั้นเอาหมวกก่อนละกันนี่ defense 10เลยทีเดียวเอาทุกพวกมาเกาะที่เดิมเลยจะปุ๊บเรียบร้อย1ตัวการที่จะ craft ที่เรียก King Slime ได้นั้นจำเป็นต้องมี gel slime เท่าไหร่เอ่ย ขอดูหน่อยสิ ต้องมีอยู่ไหนวะ20มี20อันเองเหรองั้นก็ดีเลยครับรู้สึกว่าฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวาเนี่ยของเราจะเป็น biome Corruption ใช่ไหม แล้วมันเป็น biome ที่อันตรายมากคุณผู้ชมผมไม่กลัวหรอกนะสิ่งโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วเดี๋ยวมันเช้าแล้วก่อนอื่นผมอยากสร้างบ้านเพิ่มมากเลยเพราะว่ามันมี NPC อีก NPC นึงเนี่ยที่มันเหมาะสำหรับสายขว้างปลาอย่างเรามากเลยนั่นก็คือ NPC ขายระเบิดครับ มันจะขายระเบิดมือระเบิดปลาที่ผมมีน้อยๆอ่ะไหนวะเนี่ยผมเอามา craft รวมกับ slime แล้วเนี่ย เราต้องหา NPC ตัวนั้นมาครับพ่อค้าขายระเบิดเออุเดี๋ยว พายุทะเลทรายอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วกูจะสร้างบ้านได้ไหมเนี่ยโอ้ย กูอยู่เฉยๆกูยังขยับเลยโอ้โหพายุแรงมากต่อให้ฝนจะตกฟ้าจะร้องพี่ก็ยังคิดถึงหน้าน้องเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้กูกลับบ้านเลย <laughs> ไม่ไหวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอพายุทะเลทรายสงบลงก่อนสวัสดีครับมาบ่อยเหลือเกินเนี่ยพายุทะเลทรายคงจะอีกสักพักเลยนะเดี๋ยวเราไป คอร์รัปชันกันก่อน เดี๋ยวผมจะไประเบิดหัวใจด้วยนะ บับยาโอเคลงเดี๋ยวมืด อ้าวดิ่งลงมาได้เลยว่ะเดี๋ยวสิ่งที่สำคัญเลยคือครับที่เรียก King Slime ก่อนครับโอเค ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็ <laughs> มึงอย่ามาไอ้สัตว์ มึงอย่ามาปิดกั้นโอเค โอ้ยใจหายใจคว่ำไปหมดเลย เราระเบิดได้นะไอหัวใจดวงเนี้ยระเบิดหน่อยละกันตึ๊บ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  จริงๆระเบิดแค่ดวงเดียวก็พอนะถ้ามันลำบากเกินไปที่จะระเบิดให้ครบ3ดวง ไประเบิดตูม โอเค รู้สึกว่ามันจะไม่แตก เอา sticky bomb ไปมา ระเบิดตูมได้ปืนมาก็ไม่ใช่สายเราอ่ะคุณผู้ชมปิดก่อน เรียบร้อยโอเคตรงนี้สัก4ลูกน่าจะพอปึ๊บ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 โอเคกูโยนไปกี่ลูกก็ไม่รู้เนี่ย เอ้าโอ้โหอีกลูกเดียวเองระเบิดตึงโอเค ฮึบโอเค อ๋อได้สัตว์เลี้ยงมาครับก็ถือว่าโอเค โอเคโอ้ยมืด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 เหมือนมีตัวจะมาว่ะตัวเล็กนี่เราสู้มันได้ไหมเนี่ยโอ้ยผมติดว่ะผมติดเดี๋ยว เอาสิเอาสิเดี๋ยวกูขึ้นมาได้ไงเนี่ยแล้วกูออกไม่ได้ถ้ากูระเบิดกูตายเอง โอเคกูกลับเลยครับไปที่ biome ทะเลทรายซิดูสิว่าพายุทะเลทรายมันหยุดยังพายุทะเลทรายรู้สึกเหมือนจะสงบลงแล้ว เมื่อกี้โอ้โหน่ากลัวมากเลยพายุทะเลทรายอะไรก็ไม่รู้ ตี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 เรียบร้อยเราจะสร้างบ้านตรงนู้นใช่ไหม ผมได้อะไรมาบ้างได้ปืนได้สัตว์เลี้ยงก็ใส่หน่อยละกันเพิ่มแสงสว่างนิดนึงบ้าน biome ทะเลทรายอยากจะสร้างสัก3หลัง เอาให้ครบเป็นหมู่บ้านเราจะได้ warp โดยใช้ pylon ได้นะ แล้วก็ปูพื้นหลังไป เฮ้ยใครมาเนิร์ดไม่ต้องการนะ ต่อไปแม่ง NPC ขายปืนมาแน่เลยว่ะโอเคปูมาเรียบร้อยทำไม NPC ยังไม่มาเลยเนี่ย ตรงนี้พร้อมอยู่ตรงนี้ก็พร้อมอยู่ แล้วก็มีระเบิดในตัวแล้วนะ NPC ขายระเบิดมาได้แล้วลูกอุ้ยต้นไม้ฝั่งนี้สูงสูงอ่ะ ตัดหน่อยละกันระหว่างทางไป jungle เกียร์ตัดให้เสียเวลาวะระเบิดเลยละกันโอเคเร็วๆๆๆๆตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงเที่ยงแล้วนะไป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 หวังว่า NPC ขายระเบิดจะมาก่อนที่จะมืดนะเอาตรงนี้เลยไหมเพราะมันเป็น ทางลงถ้ำเราพอดีนี่ NPC มาแล้วอยู่ทะเลทรายใช่ไหมโอเค มา แค่นี้ก็สบายใจนะครับเพราะว่า NPC ที่เราต้องการมาแล้วอุ้ยสลาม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 มาอย่ามาอย่ามา ปึ๊บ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 ไม่พอว่ะอีกนิดนึงได้ trader เฮ้ยได้ trader มันตายมันมีโอกาส drop ดาบเอ้ยกูเป็นสายขว้างกูเก็บดาบมาใช้ไม่ได้โอเคบ้านเสร็จแล้วมาอีกสักตัวหน่อยได้ไหมNPC <laughs> กูจะตายแล้ว <laughs> โอเคกลับบ้านดีกว่าให้มอนลีNPC จะได้รอดที่เหลือเราก็แค่ไปหา NPC ขายระเบิดกันเราจะซื้อ Grenade เพื่อที่จะมาสู้กับบอส King Slime ในค่ำคืนนี้กันมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยหมู่บ้านนี้มืดมืดไม่ได้ปักไฟเลยมานี่ให้หมดมานี่ให้หมดขายครับขายเป็ดขายตะคงตะขาบอะไรเนี่ยขายไปให้หมดเลยมาซื้อถุงตดกันนี่71 copper มันใช้เยอะอยู่นะ อึ๊บโอ้พอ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 โอเค600อันถือว่าเยอะมากๆมันจะเป็นอาวุธหลักเราเลยเพราะว่ามัน damage แรงสุดๆ ไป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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวผมจะมาแชร์ trick การสู้บอส King Slime ให้คุณผู้ชมกันหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ trick นี้ แต่ว่าบางคนที่ไม่รู้ก็หัดจำใส่กระโหลกไว้บ้างนะขั้นแรกครับคือต่อเชือกให้มันสูงๆในระดับที่ King Slime ไม่สามารถกระโดดถึงฮึบโอเคประมาณนี้น่าจะพอโอ้แล้วมันมืดด้วยตัวกูจะมองคุณผู้ชมจะมองเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็ มีประมาณนี้แหละ ดูซิว่าผมจะรอดหรือผมจะร่วงครับขั้นแรกคือเราเกาะเชือกเลย สู้ตอนกลางคืนมันจะลำบากพวกลูกตามากัดไหมเนี่ยโอเคมา King Slime อยู่ไหนอุ้ยดาวตก ช้าไปเอ้ยเร็วไป เราก็ปาระเบิดลงไปข้างล่างเลยครับรอ King Slime มันมาเดี๋ยวมันก็ warp มา ในช่วงที่มัน warp เนี่ยเราต้องกระโดดนะ ฮึบกระโดดโอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยมันจะกระโดดหาเราไม่ถึงนะพอมัน warp เราก็กดกระโดดขึ้นไป เห็นไหมมันจะมีช่วง warp นี่แหละที่น่ากลัวของมัน ฮึบโอเคนี่ประมาณนี้นะถ้ามีขวดกระโดดเนี่ยจะสบายกว่านี้เพราะว่ามันจะได้หลบได้แน่ๆนอนๆโอเคมาเนี่ยมีแค่นี้เองล็อกเป้าแม่งเลย ปาไปปาไปปาไปฮึบนี่ <laughs> โคตรสบายเลย ฮึบ อุ้ยเกือบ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 เสียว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 ถ้าโดนทีเราก็มีตายเหมือนกันนะ ฮึบ โอเค นี่ครับสู้บอสง่ายๆบอสตัวแรกที่หลายๆคนน่าจะเลือกสู้มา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 แล้วมันเข้ากับสายผมด้วยไง สายขว้างปลานี่นี่นี่ เฮ้ยมึงหลบเก่งเกินไปแล้วเนี่ยฮึบ โอเค โอเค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  อย่าหลบสิเฮ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> เคลียร์บอสแบบ easy easy เก็บครับเก็บครับเก็บของได้ตัวโอ้ยอะไรอะไรอะไรใครกัดกูอ๋อระเบิดกัดกูเองได้ถุงบอสมาแล้วผมอยากได้สัตว์ขี่สลามมากเลยเดี๋ยวผมจะ save เกมก่อนเผื่อไม่ได้ของที่ต้องการจะได้ออกเข้าใหม่ลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าถุงแรกถุงแรกไม่ได้เลยเฮียมาครับถุงที่2ปุ๊บ ได้เลยมันก็ไม่ได้ออกยากนะแต่ว่าอาจจะสัก 2-3 ถุงนะ ได้ละสัตว์ขี่ที่แบบ กูใช้ตลอดอะ <laughs> มันโกงจริงๆอุ้ยเราได้กางเกงเพิ่มอันนี้มาด้วย กางเกงเพิ่ม defense แต่หมวก อยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ King Slime ทำไมไม่ drop เสื้อมาวะก็ของเทพอย่างRoyal Gel ครับทำให้สลามเป็นมิตรกับเราอันนี้ดีมากๆเลยเวลาคุณผู้ชมลง jungle เนี่ยคุณผู้ชมต้องมี item นี้ติดตัวไว้นะมันกันสลามได้ตอนนี้ King Slime ก็ถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำต่อไปหาฟาร์มหัวใจฟาร์มอะไรเพิ่มซึ่งถ้ำที่ผมจะลงเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับเพราะว่ามันจะเป็นถ้ำทะเลทรายตั้งแต่เล่น Terraria มาเนี่ยกูแทบไม่เคยลงถ้ำทะเลทรายเลยนะเพราะว่ามันโหดมากๆสิ่งที่น่ากลัวของถ้ำทะเลทรายไม่ใช่ monster ครับแต่เป็นกระบองเพชร <laughs> กระบองเพชรที่สามารถหล่นทับหัวเราได้โอเคขุดตรงนี้ลงเลยแล้วกัน จริงๆเราไปลงตรง พีระมิดก็ได้นะอุ้ยโกกูเยอะจังอะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาโกเก็บก่อนเสียดายถ้าตายนี่ชิบหายเลยนะนี่ครับคุณผู้ชมเห็นกระบองเพชรนั่นไหม <laughs> คืออันตรายมากมันจะมีกระบองเพชรกับไอเนี่ยขาวๆเนี่ยถ้าเราไปตีขาวๆมันจะมี monster เกิดนะซึ่งเป็นตัวเล็กๆน่ารำคาญมากแล้วยิ่งเราเป็น สายขว้างปลาแล้วเนี่ย ยิ่งไม่มี knockback เลย โอ้โหเสียงโยเยะเลยว่ะสิ่งที่เราต้องทำคือหากล่องหาหัวใจแต่หลักๆเลยคือหาฟอสซิลครับคุณผู้ชม ฟอสซิลมันเป็นยังไงวะกูไม่เคยขุดด้วยสิเราหาทางหลีกเลี่ยงที่จะเจอกับโอ้โห <laughs> อุ๊ยถ้าฆ่าพวกเชียนี้ได้ผมว่าได้เงินเยอะแน่เลยวะเอาแล้วความโลภครอบงำจริงๆเราไม่ต้องใช้ค้อนก็ได้นะเราก็วางแพลตฟอร์มปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแค่เนี้ย สบายสบายสบาย ขว้างระเบิดแล้วตูมตูมตูม โอ้โห damage อย่างโหดเรียบร้อยครับใครจะสู้ระเบิดตดกูได้ ระเบิดไประเบิดระเบิดระเบิดอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค เรียบร้อย ฟอสซิลฟอสซิลอยู่ไหนครับ ผมไม่มีน้ำยามองเห็นแร่ว่ะลงมาก็ยังไม่เจอบงเจอบ้านอะไรเลยนะ อ้าว goblin army บุกตายโหงแล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ยกับดงกับดักกูก็ไม่มีผมขี้เกียจเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยฟอสซิลแน่ๆ desert fossil ฟอสซิลทะเลทรายครับสวยงามครับสวยงามโอเคขุดมาขุดมา เยอะไหมเยอะไหมมีเยอะไหมเวลาเจอฟอสซิลเนี่ยรู้สึกจะเจอเป็นกองเลยนะแบบเยอะสุดๆอ่ะ เดี๋ยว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  โอ้กูถามจริงฝูงกอบลินจะบุกแน่ๆเตรียมตัวครับเอาของที่เราต้องการมาฮึดหนีครับใครจะสู้เราใครจะสู้เราฮึดจึ๊บเจ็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 บ งั้นเราสู้อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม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  ตอนแรกผมว่าจะ <laughs> ไปลงทะเลทรายต่อให้มีของดีๆสักหน่อย แต่ว่าถ้ากอบลินมาบุกก็ช่วยไม่ได้นะก็คงต้อง ฮึบ ยาจอเวทยามาครับมาสุขสำราญกับฟอสซิลกองนี้ของเราต่อเอ้ยรู้สึกว่ามันต้องการจำนวนมหาศาลเลยนะเพื่อที่จะเอาไปย่อยกับเครื่องอะไรสักอย่างซึ่งผมมีอยู่แล้วผมหยิบผิดมาด้วยกูหยิบอันเนี้ยมาแทนอ่ะกูว่าจะเอาเครื่องนั้นมาทำไมกูหยิบเฮี้ยนี่มาวะเนี่ยหนึ่งทีอุ้ยติดขี้แรงอะดิแรงอะดิเฮ้ยเจอหยิบทะเลทราย โอ้โหมันมีโอกาสได้ ขวดกระโดดไหมวะคือผมอยากได้มากเลยอะอยากได้อะไรก็ได้ที่เพิ่มจังหวะการกระโดดตอนเนี้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้วหนอน เอาตายเลยไหมเนี่ย ตายเลยว่ะเฮ้ยโอ้ผมกลัวหนอนมากๆจนแบบกลัวขึ้นสมองอะโอ้รองเท้าอ่ะอุ้ยระเบิดอะไรอ่ะ รู้สึกมันจะระเบิดตรงๆใช่ไหมเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนโอเคโอ้ยไอ้เหี้ยหนอนอีกแล้วฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเดี๋ยว ขอพื้นที่หน่อย เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้โดนเราเองตรงนี้โดนเราเอง มา เรียบร้อยโอ้ยนัดเดียวตายเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดฮึบมีฟอสซิลไหมครับอันนั้นอะไรอะ copper เหรอ อุ้ย NPC ก๊อปโอเคฮึบเรียบร้อยครับ mission complete แต่ว่ากูเล่นกอล์ฟไม่เป็นว่ะเพื่อนอุ้ยฟอสซิลครับ ฟอสซิลฟอสซิลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ได้ระเบิดไหมครับคือว่าระเบิดนี้มันจะพุ่งได้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องลอง เก็บมาครับอันนี้คืออะไร increase mining speed 25% เพิ่มความเร็วการขุด โอเค อุ้ยโอ้โห197อันเยอะมากเยอะมากแต่ผมว่ายังเยอะไม่พอว่ะปาไปปาไป ฮึบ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 เกาะเกาะปาไปปาไป 97% แล้วครับลบลบลบ โดน98 98 99 99เรียบร้อย99 100ครบแล้วครบแล้วครบแล้วปึ๊บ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  เรียบร้อยโอเค โอ้ยกลับก่อนกลับก่อนรีเฮ้ย โกรธแค้นเครื่องโกรธอะไรกูเนี่ยดีมาไอพวกนี้มัน drop spike ball ครับ <laughs> ไอเทมปลาอีกชิ้นหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำครับคือเอาฟอสซิลเนี่ย มากดที่เครื่องนี้ครับ ฮึบกดไปนี่มันก็จะย่อยเป็นของต่างๆมานาสิ่งที่เราต้องการนี่ครับ sturdy fossil ไหนวะไหนวะนี่ แล้วมันคือมันจะใช่ว่าจะออกง่ายๆนะเนี่ยเห็นไหม สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือแบบ กว่าจะออกอะ ดูดีไม่ออกเลยเพิ่งได้ชิ้นที่5เนี่ย โอ้เราต้องการเยอะมากๆเลยเราต้องไปฟาร์มหลายรอบเลยอะถือว่าเป็นการฟาร์มแร่ไปในตัวเลยนะ ได้ทั้งแร่ได้ทั้ง ruby อะไรพวกเนี้ย เยอะมากๆเลยอะแต่ว่ามันคงไม่พอทำหาอะไรทั้งนั้นแหละนี่สิ่งที่เราต้องการครับคือชุดเกราะ มันจะบวก damage สาย range ใช่ไหมสายโจมตีระยะไกลซึ่ง อาวุธขว้างปาเนี่ยนับเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลนะ นี่ เรามี54อันนี้เหรอ เนี่ยมันสามารถทำอาวุธโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะนี่คือหอกอะไรไม่รู้แหละแต่ damage 20แล้วก็ อ๋อมีดปลาที่เป็นกระดูก damage 14เยอะกว่า เยอะกว่ามีดปลาปกติแค่2 damage เองอะ แต่ก็ถือว่าอัปเกรดแล้วกัน มาดูหมวก ใช้15ใช้25ใช้20ประมาณ60ใช่ไหม ประมาณ60 15 40 60ใช้60ว่ะ ขาดอีกนิดนึงโอ้ my gosh อีกชิ้นนึง ฮัลโหลโอเคเรียบร้อย ใช่ไหมใช่ไหมไหนวะอ้าวฟอสซิลกูอยู่ไหนเนี่ยโอเค <laughs> นึกว่าหายเรียบร้อยมาครับมาครับชุดเกราะโอ้ยเคลโอ้โหสงสัยอนาคตฟอสซิลได้หมดโลกแน่เลยวะ <laughs> ถ้ามันจะออกยากขนาดนี้นะโอเค อ่ะมันใช้อย่างละอันใช่ไหมเรามี10อันก็เอาหอก5อันแล้วก็เอามีดปา5อัน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 dummy 2 dummy 3เรียบร้อยครับมาทดสอบที่อาวุธแรกคือ spike ball ครับ โอ้ยมันต้องอยู่กับที่ครับ นี่มันจะโดน damage รัวๆเลยนะ มันโดนได้กี่ทีวะ เนี่ยมันโดนหลายๆทีแล้วมันหายไปนะ ถ้าเราวางค้างมันก็จะอยู่ได้ มันอยู่ได้นานอยู่นะ เนี่ยมันก็แช่ค้างอยู่เนี่ย อาวุธนี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปสู้กับ Eater of World บอสของ biome เรากัน ลองมีดปลาของเราหน่อยซิเอ้ย shuriken work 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 โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บอาวุธชิ้นต่อไปเอาเป็น หอกแล้วกัน damage 21 เลย เพราะว่าเราใส่เซ็ตใช่ไหมเลยบวก damage เพิ่มมา1หน่วยปาไป เอ้าอุ้ย อุ้ย โอ้อู้เฮ้ย work นะเนี่ย คือมันปาติด monster แล้วมันก็ ลดเลือดทีละ3หน่วยใช่ไหมแต่มันทะลุ monster ไม่ได้นะตอนแรกนึกว่าจะทะลุ monster ได้ มัน stack ได้ไหมเหมือนหอกท้ายเกมอะ ปึ๊บ อุ้ย6 9 12 15 18เฮ้ยมันตันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวมองไม่เห็นเลข เฮ้ยมันตันเท่าไหร่วะ45 45คุณผู้ชม item นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปสู้ Eye of Cthulhu ไม่รู้ว่า part ไหนน่าจะ part หน้า แล้วต่อไปครับ มีดปลา ก็เหมือนมีดปลาปกตินะ แต่แค่เพิ่ม damage ไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้เลยหรอ ไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้เลยว่ะ กระต่ายจับแม่ง